ก็สวัสดีเพื่อนๆนาๆนักตกปลาท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผม สายลมบ้านทุ่งครับ วันนี้ก็สิมา สอนวิธีซ่อมเบ็ดคันเบ็ดหักครับผม เนี่ยปลายคันเบ็ดหักครับ เนี่ยครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีมื้อนี้ก็ ครับ ประมาณมีหลายอย่างอยู่ครับพี่น้องอันนี้ กาวช้างครับผม อันนี้ท่อหดครับซื้อมา10 บาทครับ ท่อหดไอ้ของไฟฟ้าครับ แล้วก็นี่ครับก้านร่มครับพี่น้อง ก้านร่มเส้นน้อยๆครับผมที่ มันพังมันหยังเราก็เอามาใช้งานครับมันเป็นเหล็กคล้ายๆเหล็กสปริงครับเนี่ย ครับ นี่ก็เป็นมีอีกอย่างหนึ่งครับสาย PE ครับผม สายหลีด ตัวนี้ผมเหลือจากมัดเบ็ดครับผมพี่น้อง ครับวิธีทำก็นี่ครับ ผมก็ไปเจียมาครับพี่น้องเจียให้มันเข้ากับรูตัวนี้ได้นะ ครับผม ครับผมเจียเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมาเสียบ เข้าครับมันจะพอดีแน่นครับแล้วก็สิหยอดกาว อันนี้ไว้ครับ โอเคครับพี่น้องนี่ก็สิหยอดกาวลงใส่นี่ไว้ครับผม พอครับ กาวสร้างแล้วก็เอาเหล็กเสียบครับผมเสียบเข้ารูมันเลย โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยมันแห้งแป๊บนึงครับผม นี่ก็สิกะระยะพอดีมันลงมานี่ครับผม เสียบเข้ามานี่มันจะมาชนนี่พอดี เดี๋ยวปล่อยมันแห้งก่อนครับ โอเคครับพี่น้องนี่ก็ปล่อยให้มันแห้งสักพักหนึ่งครับผม นี่ก็ได้แล้วครับ เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับผม ร้อยแล้วก็เสียบครับผม เนี่ย นี่ครับสิมาเสียบตัวนี้แต่ก่อนจะเสียบก็หยอดกาวก่อนครับ ครับพี่น้องนี่ต่อไปก็เอาท่อหดครับผมร้อยไว้ก่อน ครับร้อยใส่ทั้งในไว้ก่อน ครับ ครับร้อยไว้ อยู่ประมาณนี้ครับ ท่อหดใส่แล้วก็หยอดกาวครับ กาวในรูไว้ พอครับ หยอดนี่นะครับ ครับเสียบใส่ครับ ครับพอดีเลยครับ เมื่อกี้ผมลืมเอาท่อหดใส่ก่อนครับพี่น้อง <laughs> ดีนะมันกาวมันบ่ทันได้แห้งแรง ว่าซั่นงานเข้าเลยครับ พันไหมครับผม หยดกาวอะน้อยหนึ่ง พันไหม ครับ โอเคครับหยอดกาวไป ปล่อยมันแห้งสักพักครับพี่น้อง ครับแห้งเริ่มแห้งแน่แล้วครับผม เดี๋ยวก็เอาดึงตัวหดลงมาก่อนครับ ครับ ปิดก่อนรับเลย ครับผม เลือกผมมาลักษณะแบบนี้ ก็สิอีกรอบนึงครับพี่น้อง สิครับในจักหน่อยครับเพราะซื้อมาผิดเบอร์ครับผม เบอร์ใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่งพอดีเลย นี่ครับ หาสีคล้ายๆคันเบ็ดมันบ่มีครับผมเลยเอาตัวนี้ บ่เป็นหยังหรอกครับเดี๋ยวผมพ่นสีทับเอาก็ได้ โอเคครับรุ่นมันหดใส่กันครับ ครับ แค่นี้ก็พอแล้วคงทนแข็งแรงนะครับผม เราหนักปลาได้สบายครับ ผมซ่อมไปแล้วครับอันนึงครับผมใส่ตัวห้องนี่แหละครับผม แต่มันหักช่วงประมาณนี้ หักช่วงเกือบกลางๆครับ ตัวนี้ขั้น7ฟุตครับผม นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผมเอามาแชร์ให้เบิ่ง ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม ครับพี่น้องก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ครับงบใช้มื้อนี้ก็ เป็นเงินก็ประมาณ30 บาทครับผม เพราะว่ากาวช้างก็20แล้วก็ ท่อหดนี่ก็10 บาทครับผม ครับเหลือหลายอยู่ นี่ อันนี้มันเศษอันเก่ามันครับผมที่ผมมาซื้อมาซ่อมอีกคันหนึ่งครับผมตัวนี้ก็จะเก็บไว้ใช้ ตัวนี้ก็สิเก็บไว้ใช้งานครับ นี่ครับง่ายๆครับพี่น้อง ประหยัดประหยัด เพราะว่าเหล็กก้านก็บ่ได้ซื้อครับเอาอันเก่ามาใส่เนาะครับ โอเคครับพี่น้องก็ขอจบคลิปส่ำนี้แหละครับผม นี่ครับผม แต่ผมตัวที่ผมซ่อมนะครับพี่น้องนี่ครับ ผมใส่ท่อหดครับผมเนี่ย ก็เอาเหล็กเสียบข้างในครับ นี่ครับคันนี้ครับผม นี่ครับหลังที่ซ่อมครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาสี พ่นสีทับอยู่เลยครับผมสีดำ สีเทาไปนั่น ให้มันกลมกลืนกับคันเนาะครับ ต้องห่วงครับความทนแข็งแรงใช้ได้ครับผม